สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมากินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นร้านโกโตนะครับ ร้านอยู่ที่จังหวัดระนอง สถานที่ร้านนี้อยู่ใกล้มากๆ อยู่ในตัวเมืองเลยครับ อยู่เส้นถนนเรียงราช เป็นร้านที่ผมมากินประจำนี่แหละครับ นี่ก็จะเป็นเมนูแรกที่ผมสั่งประจำก็คือ ข้าวขาหมูติดมันพิเศษ เห็นไหมครับทุกคนดูน่ากินมากๆเลย ราดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็ออกเค็มปลายๆนะครับ เนี่ย ครับ เห็นไหมครับ ตัวเนื้อก็จะนุ่มๆ เด้งๆ ส่วนอีกเมนูก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยว มีเหลืองไข่กระดูกอ่อนนะครับ เห็นไหมครับทุกคน ตัวกระดูกอ่อนเนี่ยก็จะนุ่มมากๆเลยนะครับ เหมือนทางร้านเนี่ยตุ๋นมาอย่างดีเลย นุ่มมากๆ แค่เคี้ยวก็คือละลายในปากแล้ว หากเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยลองมาชิมสักที แนะนำว่าลองมากินดูสักครั้งนะครับ วันนี้สวัสดีครับ